สวัสดีครับ ผมนายภูวนัตถ์ เกษมสุขจรัสเสงครับ เลขที่ 22 ครับ จะมาพูดถึง ระบบไฟฟ้าครับ ไฟฟ้าเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่เกิดจากการแยกตัวออกมา หรือการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน หรือโปรตอน
บัง
ใช้ประโยชน์ในการสร้างพลังงานอื่น เช่น พลังงานความร้อน พลังงานกล เป็นต้น แอมแปร์ หรือที่เรียกสั้นๆว่าแอมป์
อะไรนะ
เป็นหน่วยวัดกระแสไฟฟ้าหรือปริมาณของประจุไฟฟ้าต่อวินาที แอมแปร์เป็นหน่วยฐาน SI ตั้งชื่อตามอองเดมารี ปองอองแปร์ นักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศส หนึ่งในผู้ค้นพบแม่เหล็กไฟฟ้า
อองเดมารีอองเดเปโต
โอห์ม หน่วยวัดความต้านทาน โอห์มคือ ความต้านทานระหว่างจุดสองจุดบนตัวนำ ซึ่งเมื่อจุด คู่นี้มีความต่างศักย์ไฟฟ้า 1 โวลต์แล้วจะทำให้ ไฟฟ้ามีกระแส ไหลผ่านได้ 1 แอมแปร์ โวลต์ คือหน่วย อนุพันธ์ระบบ SI ของความต่างศักย์ไฟฟ้า
ไม่มองกล้องหน่อย
ปริมาณที่กำกับ
อย่าลืมนะพวกมึงยังไม่ได้ถ่ายกันนะ
ด้วยหน่วยโวลต์ นั้นคือผลการวัดความเข้ม
พวกมึงยังไม่ได้ถ่ายกันนะ
ของ แหล่งจ่ายไฟฟ้าในแง่ที่จะสร้างพลังงานได้เท่าใดที่ระดับกระแส
มองทางนี้เลยกูมองนี้เลย
ค่าหนึ่ง โวลต์ซึ่งเป็นชื่อของหน่วยนี้ตั้งชื่อเพื่อ เป็นเกียรติแก่อเลสซาน โดร วอลตา
ปล่อยพวกไหน
ผู้คิดค้น
ไอ้ขา
ไปเยี่ยวไปเยี่ยว ข้างนอก
ความสัมพันธ์ของ โวลต์โอห์ม แอมป์ครับ เมื่อ โอห์มเพิ่มขึ้น จะทำให้แอมป์ไหลผ่านได้ยาก
ที่โอมบนแอม
เราต้องเพิ่ม
ไม่ได้
โวลต์ จึงทำให้แอมป์ไหลผ่านในวงจรได้ปริมาณเท่าเดิม ความสัมพันธ์ที่ 2 เมื่อโอห์ม ลดลงจะทำให้แอมป์ไหลผ่านได้ง่ายขึ้น เราต้องลด โวลต์ จึงทำให้แอมป์ไหลผ่านในวงจร ในปริมาณเท่าเดิมได้ ความสัมพันธ์ที่ 3 เมื่อโวลต์ลดลงจะทำให้แอมป์ ไหลผ่านได้ยาก เราต้อง ลดโอห์ม จึงทำให้แอมป์ไหลผ่านในวงจรในปริมาณเท่าเดิมได้ ความสัมพันธ์ที่ 4 เมื่อโวลต์เพิ่มขึ้นจะทำให้แอมป์ไหลผ่านได้ง่าย เราต้องเพิ่ม โอห์มจะทำให้แอมป์ ไหลผ่าน ในวงจรปริมาณเท่าเดิมได้ ขอบคุณครับ